กองทัพไทยยืนยันหนักแน่นมาโดยตลอดการปล่อยตัวเชลยศึกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายกัมพูชานั้นปฏิบัติตามเงื่อนไข 4 ข้อ คือการถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดรวมปราบปรามสแกมเมอร์และแก้ปัญหาการรุกล้ำเขตแดนและกัมพูชาต้องแสดงความจริงใจยุติการกระทำที่เป็นปรปักษ์ต่อประเทศไทยโดยสิ้นเชิงหลังนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลไปลงนามข้อตกลงกับกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์เมื่อ2สัปดาห์ก่อนแต่ล่าสุดจะมีการปล่อยเชลยศึกแล้วในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีโดยสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศยอมรับเป็นไปตามเงื่อนไขไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนอะไรใหม่ๆและไม่ได้มีแรงกดดันจากต่างชาติขณะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมบอกแบบไม่ฟันธงนี่เป็นเพียงการคาดการณ์ต้องมาดูเรื่องการถอนอาวุธเฟสหนึ่งที่วางไว้ทำสำเร็จหรือไม่ถ้าถอนไม่หมดก็ไม่ปล่อยเชลยศึกก่อนหน้านี้มีคนไทยและอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ทวงคืนปราสาทตาควายแต่นายกหนูออกมาปรามว่าทำได้แต่อย่าทำผิดกฎหมายส่วนพลเอกณัฐพลก็มีท่าทีขึงขังแบบไม่เคยเป็นมาก่อนโดยระบุว่าปราสาทตาควายนั้นอยู่ในอธิปไตยของไทยหากการเจรจาทวงคืนไม่สำเร็จอาจจำเป็นต้องใช้กำลังในการเอาคืนมาและก่อนหน้านี้มีพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาค2ก็เคยให้ความเห็นเอาไว้ว่าปราสาทตาควายยังไงก็ต้องกลับมาเป็นของไทยไม่ว่าจะด้วยวิธีใดอยู่ที่ช้าหรือเร็วถ้าเร็วก็คงต้องรบส่วนอีกคนที่ส่งสัญญาณและค่อนข้างมีพลังพอสมควรนั่นคือแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่2ที่ยืนยันจะทวงปราสาทตาควายอย่างแน่นอนขึ้นอยู่กับรัฐบาลและกองทัพโดยมองว่าเราควรเริ่มจากมาตรการเบาคือการพูดคุยส่วนการใช้กำลังคงเป็นวิธีสุดท้ายส่วนอีกประเด็นที่ต้องจับตาในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาคือเรื่องของการเปิดด่านก่อนหน้านี้นายกหนูย้ำมาตลอดจะฟังเสียงประชาชนต้องถามประชาชนก่อนตัดสินใจพูดหนักแน่นถึงขั้นประชาชนไม่ให้เปิดสุนัขตัวไหนจะกล้าไปเปิดซึ่งไปสอดรับกับคำพูดล่าสุดของพลเอกณัฐพลที่ยืนยันจะไม่เจรจาเรื่องการเปิดด่านอย่างเด็ดขาดใครจะมาคุยเรื่องการเปิดด่านไม่ต้องมาคุยกับตัวเองส่วนฝั่งของกัมพูชาผู้นำสูงสุดของเขาอย่างสมเด็จฮุนเซนก็ส่งสัญญาณชัดเจนจะไม่ขอให้ไทยเปิดด่านโดยโพสต์ครั้งล่าสุดระบุว่านับตั้งแต่ไทยตัดสินใจปิดพรมแดนอยู่ฝ่ายเดียวกัมพูชาไม่เคยร้องขอให้ไทยเปิดพรมแดนเลยสักครั้งหากไทยต้องการจะปิดต่อไปอีก100 ปีหรือแม้กระทั่ง500 ปีก็เป็นการตัดสินใจของไทยทั้งหมดดังนั้นคนไทยน่าจะมั่นใจได้ว่ารัฐบาลอนุทินจะไม่เปิดด่านเพื่อง้อหรืออ้อนวอนเขมรอย่างแน่นอนส่วนอีกประเด็นสุดท้ายแต่โด่งดังไปในระดับโลกคือสแกมเมอร์ซึ่งเป็นหนึ่งใน4เงื่อนไขในข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์2ฝ่ายที่ต้องร่วมมือกันปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ที่ทั่วโลกรังเกียจและเกลียดชังเพราะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างสหรัฐอังกฤษจีนเกาหลีใต้ไต้หวันและฮ่องกงดำเนินการไปหลายคดีอายัดเงินหลายหมื่นหลายแสนล้านแล้วแต่ในประเทศไทยรัฐบาลนายกหนูประกาศเป็นวาระแห่งชาติตั้งคณะทำงานไปแล้วตั้งหลายชุดสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาลยืนยันแล้ว38วันของรัฐบาลจัดการสแกมเมอร์ทั้งการจับกุมแล้วทำได้ไปถึง 35,000 ล้าน แต่ก็ยังคงถูกตั้งคำถามจากฝ่ายค้านและสังคมว่าแล้วเมื่อไหร่จะอายัดบัญชีสแกมเมอร์แล้วเมื่อไหร่จะปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังจะปราบปรามสแกมเมอร์กี่โมงพร้อมกับถูกผูกโยงไปว่าประเด็นสแกมเมอร์นี้จะเป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญที่ทำให้รัฐบาลนั้นถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและจะทำให้มีการยุบสภาก่อนกำหนด